วงนี้เป็นทีมไก่ชั้นสูงค่ะ มีไก่งวงแล้วก็ไก่ต๊อกชอบอยู่ข้างบนค่ะ ส่วนนี่ ไก่ ในกรง นี่ ไก่ไข่ และนี่ไก่บ้าน กับอีกนู่นก็ไก่บ้านกับเป็ดจ้ะ ไก่ไข่ก็กินกันใหญ่เลย แต่ไก่งวงตัวเนี้ยชอบมาแย่งอาหารของ บรรดาไก่ชั้นล่าง แล้วก็แบ่งปันไปให้กับน้องเป็ดอีก อืม อ่ะ พึ่งพาอาศัยกันไป ไอ้ตัวนี้ตัวหาของ จิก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  พอเศษอาหารพวกข้างล่างก็เอาไปกิน อืม อยู่กันได้ก็อยู่กันดีๆ ห้ามทะเลาะกันละกินข้าวหม้อเดียวกันนี่นะ อ้าว อายกล้องเลย แอะ จะไปจีบสาวในกรงเลยจ๊ะ <laughs> หนุกหนานตาม วิถีไก่ตอนเช้าๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะจ๊ะ บายบายจ้า แล้วไว้ค่อยพบกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ